คนจะหมดประเทศไม่จริง รัฐบาลใช้ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นขุนนาง ซึ่งมีลักษณะเป็นเจ้านายประชาชน แล้วก็เอาของเอาเงินไปแจกไปอะไรต่างๆบ้างแล้วบอกคนจนจะหมดประเทศ คนจนมากขึ้นตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยฮะจาก6ล้านคนปี57แล้วตอนนี้17ล้านคนแล้วอ่ะมันจะจนทั้งประเทศอ่ะ
ต้องปรับปรุงตัวเองด้วยไหมต้องปฏิรูปตัวเองด้วยหรือเปล่าต้องเพิ่มปลูกพืชเสริมบ้างไหมช่วยตัวเองบ้างไหมหลายแห่งเขาก็ช่วยตัวเองได้ปลูกสตรอเบอรี่ในสวนยางกล้วยหอมในสวนยางจะปลูกอะไรก็ปลูกไปเถอะมันก็เป็นรายได้อยู่ให้กิน
คือนโยบายเล็กๆเนี่ยทำไม่ได้อย่างเช่นนโยบายไปบอกทีละบ้านของคุณทำนี่ทำนั่นเนี่ยคือรัฐบาลฉลาดที่ไหนที่จะไปบอกประชาชนว่าเอ้ยคุณควรทำข้าวแกงอย่างนี้นะแล้วมันจะขายดีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็โง่กับประชาชนทั้งนั้นที่แนะนำมาในอดีตอ่ะใช่ไหม วิธีการแก้ไขปัญหาความยากจนจริงๆต้องทำให้เขาพึ่งตัวเองเขามีอนาคตคุณมีหน้าที่ช่วยเหลือคุณต้องลดภาษีนะไม่ใช่คุณเก็บภาษีคุณทำอย่างไรให้ประชาชนมีอำนาจไม่ใช่รัฐบาลมีอำนาจประชาชนก็เก็บเงินในกระเป๋าเขาเองเงินในกระเป๋าเขามีค่ามากกว่าเงินที่คุณเอาไปจ้างเจ้าขุนมูลนายระดับอำเภอก็ดีระดับอะไรก็ดี 48 49 40 นั่งรถเบนซ์ไปเพื่อไปช่วยคนจน <laughs> คนจนจะลดลงถ้าคุณลดกองกำลังทหารลงถ้าคุณลดการซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องลงคุณเลิกซื้อของไร้สาระพวกนี้ได้ไหมไอ้พวกเนี้ยรายจ่ายของรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยต้องลดลงไปอ่ะ 20-30% อ่ะ 30% ก็ลดไป1ล้านล้านนะ การแก้ไขปัญหาความยากจนที่แท้จริงอันนี้ตัวอย่างของจีนหนึ่งรัฐบาลมีหน้าที่จัดหาบริการโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษาแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยให้ประชาชนเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสินค้าที่ทำรวมๆกันแล้วต้นทุนต่อคนมันจะถูกแต่นี้ถ้าคุณอยู่ในทะเลทรายเนี่ยเขาก็จะย้ายคุณมาอยู่ในที่ที่มันดีขึ้นหน่อยในตัวเมืองใช่ไหมคุณไม่อยากย้ายคุณอยู่ในทะเลทรายจริงๆ เขาก็จะเอาสารเคมีใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ไปใส่ในทรายเพื่อปลูกต้นไม้ให้มันขึ้นได้ อันนี้ก็ทำในซินเจียงแล้วก็ทำในมองโกเลียใน เขาทำเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะฝุ่นทะเลทรายที่มาปกคลุมปักกิ่งก่อนนี้มันเยอะแยะเดี๋ยวนี้มันหายไปเยอะแล้วนะเพราะว่าลมตะวันตกมันมาเขาก็ไปปลูกต้นไม้กันไว้เสร็จแล้วเขาก็เอาโรงเรียนไประบบการสอนที่ดีนะระบบการสอนของเราเนี่ยมีปัญหาเป็นเพราะเราใช้ระบบเจ้าขุนมูลนายไปคุมครูครูเก่งๆมาเข้าไปเป็นครูไม่เก่งหมดเลยเพราะว่าอะไรต้องไปทำรายงานเพื่อเลื่อนชั้นนะรัฐมนตรีไปต้องไปยืนรับรัฐมนตรีไม่สอนแล้วคุณก็มีให้โอกาสเด็ก มีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นใช่ไหม มีแล็ปท็อปอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่ต้องไปซื้อให้เขาหรอกคุณลดภาษีให้ก็ได้หรือคุณให้คูปองก็ได้ให้ผู้เรียนมีอำนาจไม่ใช่โรงเรียนมีอำนาจแต่ทุกวันเนี้ยโรงเรียนของรัฐและเอกชนอ่ะเชื่อไหม รัฐเอาเงินให้กระทรวง แล้วไปกวักมือเรียกเด็กมาให้มาเรียน เอาเงินไปจ่ายทั้งหมดเนี่ยเพราะนั้นโรงเรียนที่ไม่มีเด็กเรียนเลยมันเลิกไม่ได้ไงเพราะว่าเงินเดือนผู้อำนวยการ 50,000 กว่าบาทมันจะหายไป ถ้าผมจะให้ทุนการศึกษาเด็กซึ่งเขาบอกเรียนฟรี 12 ปีใช่ไหม12 ปีนี่ปีละ 50,000 บาทแล้วนะเด็กน่ะทุกวันนี้เอาไปจ่ายที่กระทรวงศึกษาอยู่แต่นี้วิธีการให้เด็กมีอำนาจก็คือผมจะโอนเงินช่วยเหลือที่ให้เปล่าล่ะและเงินให้ยืมเนี่ยให้เด็กและผู้ปกครองโดยตรงเลยนะแต่นี่เด็กและผู้ปกครองเอ้ยมี 50,000 บาทจะไปเรียนที่ไหนดี สอนไม่ดีก็ไม่เอาไม่จำเป็นต้องเรียนโรงเรียนใกล้บ้านไอ้ concept โรงเรียนข้างบ้านเนี่ยเป็น concept ปัญหาจราจร แล้วทำให้การศึกษาทั้งหมดแย่ลง คือระบบทั้งหมดเนี่ยนะผู้ใช้บริการต้องมีอำนาจแล้วเขาจะเลือกสิ่งที่ดีเองคุณไม่ดีก็ไม่ไปคือสร้างชาติสร้างประเทศให้ประชาชนมีงานทำความรู้เยอะๆรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเร็วๆ จีนเนี่ยมีคนจนเนี่ย900 ล้านคนเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีละคนจนเขาวัดจากระดับเส้นความยากจนเนี่ยพอมีกินพอใช้ก็คือปีก็สักประมาณ 3-4 หมื่นคิดเป็นบาท 3-4 หมื่นบาทต่อปีต่อคนนะก็ไม่จนเขาแก้จริงไอ้ของเราเอาเจ้าขุนมูลนายไปและไอ้ที่ช่วยคืออะไรก็เงินภาษีของประชาชนทั้งนั้นเป็นผมเนี่ยถ้าประชาชนเขาทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยผมจะให้เขามีโอกาสจินตนาการมีอนาคตแต่ผมจะไม่ไปบอกเขาหรอกว่าคุณทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะดีขึ้นเพราะผมเองก็ไม่รู้ แต่ผมจะจัดเงื่อนไขประเทศเนี่ยนะให้คุณเนี่ยสามารถมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการได้ผมจะให้คุณมีโอกาสเรียนรู้โดยผ่านโซเชียลมีเดียคุณอยากทำอะไรอยากทำข้าวแกงดีๆคุณไม่รู้คุณก็ไปศึกษามาคนเก่งๆเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ระบบเมืองไทยนี่จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนว่า เกือบ